โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Ark Parados ของเราอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ได้รู้กันแล้วว่าในสี่เทพเนี่ยสรุปเลยตัวที่โหดที่สุดก็คือจระเข้ตัวนี้นะครับเลเวลก็แบบ สองร้อยเจ็ดสิบ เองนะก็ไม่ได้โกงเลเวลตัวอื่นนะครับ ตัวนี้น่าจะน้อยสุดตัวยูดิสนะครับตัวนี้เอาละตอนนี้เราเหลือ brain อีกสามซึ่งวันนี้ผมจะตามล่าบอส มีคนบอกว่าอยากให้ผมเรียงไดโนเสาร์ให้สวยงามครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีพวกแบบ phantom มาบุกบ่อยมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเรียงนับเฉพาะสายพันธุ์ใหญ่ๆโหดๆดีกว่า ผมจะบัตรมาเธอร์มาเรียงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้บัตรมาเธอร์เรามีสองตัวนะครับ สีเขียวกับสีแดง เราขาดตัวสีฟ้านะครับ ซึ่งก็หาง่ายมากสำหรับบัตรมาเธอร์ เดี๋ยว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 เอาใครเข้าคอลเลกชันก่อน โดโดเร็กด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนู้นตรงนู้น โอ้โหเพียบเลย ตรงนู้นเหล่าบอสทั้งเพ ถึงไหมเนี่ย เรียงตรงนี้ เรียงนี้ไม่ถึงว่ะ ต้องบินไปหาแล้วแหละ เอามา มานี่ก่อน ผมว่าระดับเทพเรียงตรงนี้น่าจะสวยว่ะ เออ จริงๆมีที่พื้นที่กว้างเว้ยเฮ้ย เอาละงั้นเปลี่ยน เมื่อกี้ตอนแรกไปเรียงตรงนั้นผมว่าไม่เหมาะ ต้องตรงนี้แหละสวยงามนะครับ อ่า standby เราจะยึดพื้นที่ตรงนี้เลย ถึงแม้ว่าจะมีตัวโหดมาบุกมากก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะไอ้พวกนี้มันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับ เอามาตรงนี้ ระเบิดพลังเคลียร์หน่อย เอาไปโดนเหรอ ผมว่าผมชอบโดโดเล็กสีฟ้าที่สุดว่ะ ตอนนี้โดโดเล็กของเราเนี่ยครบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับ จะมีสามสี อ่าไปเรียงนะครับ ตัวต่อไปสีเขียว อ่าหลบหน่อย ออกไม่ได้เลยกู ยังไงวะเนี่ย จะออกไงวะ ถ้าสั่งไอ้ตัวนู้นมาด้วยแน่ เดี๋ยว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 เวรกรรมจริง ไอ้บัตรมาเธอร์ปิดตูดอยู่ เฮ้ย ขึ้นขี่บัตรมาเธอร์ออกมาก่อน ลบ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  ลบอยู่นี่ก่อน เออ โอเค เรียงให้ดูเลยนะ คนขอมาก็จัดให้ อยากได้อะไรให้ขอมาครับ อะไรจัดให้ได้จะจัดให้หมดนั่นแหละ อ่ะ ตรงนี้กินก่อน ฝั่งนี้จะให้เป็นโซนของโดโดเล็กบอสละกัน เรียบร้อย ส่วนแมนติคอร์นี่น่าเสียดายตัวสีเขียว หายากมาก แล้วออกเกมไปหายได้ไงไม่รู้ สงสัยว่ามันจะต้องมีตัวอะไรมากินมันแน่นอน เนี่ยตัวนี้เท่สุดแล้วนะครับ พลังระเบิด เนี่ยโจมตีไกลมาก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ติด เออ นี่นี่นี่พลังสายฟ้าเนี่ยโคตรไกลอะ damage เรียบร้อย passive ดีไหม passive ก่อนดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ phantom น่าจะยังไม่มานะครับในวันนี้ ส่วนแมนติคอร์ไฟ ตอนนี้ยังไม่มีพรรคพวกนะครับ เอามาอยู่เป็นเพื่อนของบัตรบราเธอร์ก่อน อ่ะ เราจะตั้งลักษณะบอสเป็นวงกลมก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้เราจะไปจับบอสเพิ่มเติมนะครับผม กลับมาก่อน เดี๋ยวต้องเตรียมที่ขี่ไปด้วยเลย ผมจะเตรียมที่ขี่ของลิงบอสไปสองอัน ตอนนี้ลิงบอสเราต้องการเป็นธาตุพิษแล้วก็ธาตุไฟนะครับ น่าจะผลิตได้เลยนะสำหรับลิงบอส ลิงบอสนี่มันชื่อกอริล่าหรือเปล่าวะ อ่ากอริล่านะครับ สีแดงหนึ่ง แล้วก็สีฟ้าเรามีแล้ว อ่า สีเขียวมา โอเค สองอันนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราน่าจะขาดน่าจะเป็นบัตรมาเธอร์สีฟ้านะครับแล้วก็จะมีแมจิคอร์ด้วยเอาใครก่อนดีเอาแมจิคอร์ก่อนดีกว่าแมจิคอร์สีฟ้าหาง่าย เอาละจัดมาหนึ่งสีเขียวนี่เตรียมมาแล้วนะแต่ว่าไม่เจอสักทีนึงเดี๋ยวกลับไปอีกรอบนึงอาจจะเจอก็ได้ในวันนี้เอาละโอเคที่ขี่พร้อมแล้วนะครับ จัดมา อ่าเรียบร้อยแล้วก็ มันมีของที่เป็นแถมจากบอสผมอยากจะรู้ว่ามันผลิตอะไรเท่ๆได้บ้างกว่าเดี๋ยวขอมาเช็ค engram ก่อนทำไมมีตัวปั๊มน้ำมันในนี้ด้วยวันนี้จริงๆตัวปั๊มน้ำมันก็ไม่ใช่สำคัญนี่หว่าเนี่ยอย่างเต็นท์อะไรแบบเนี้ย ไม่เห็นมีอะไรพิเศษพิสดารเลย อ๋อแต่ไอหนังตัวนี้เหมือนผมมีนะไอสตูฟาซ่าเนี่ยใช่เปล่าวะเดี๋ยวลองดูดิสตูฟาซ่า น่าจะมีในคนละเซิร์ฟบอกว่าไปมีในเซิร์ฟหลักหรือเปล่าวันก่อนเราไปเล่นเซิร์ฟหลักเราเจอมังกรด้วยนะ เดี๋ยวต้องเอาเป็นนกตัวนี้ไปนะครับ ไอด้ามินเนี่ยนอ่าตัวนี้ใช้จับลิงบอสได้แน่ ลิงบอสน่าจะอยู่พิกัดไหนน่าจะเป็นด้านนี้หรือเปล่าวะ เออน่าจะเป็นเขตนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเราบินไปเรื่อยๆเพราะว่าเผื่อจะเจอแมจิคอร์ด้วย เพราะว่าต้องการแมจิคอร์หนึ่งตัววันนี้แล้วก็ลิงนะครับสอง ต้องได้ตามที่ปรารถนาแล้วก็อาจจะมีมานากาเมียด้วยตอนนี้แมจิคอร์สีแดงมี ส่วนด้านหน้านุชไททันนะครับ สีแดงนี่ไม่เอานะจัดไปแล้วต้องการสีเขียวหรือสีฟ้า มีเปล่า ข้างหน้านี่อะไรทีเล็กมาเกิดแล้วครับทีเล็กกับแบนดอนเราจับไปแล้ว เราพัฒนาร่างมันไปแล้วหายากสุดนี่จะเป็นสีเขียว สีเขียวแม่งเจอโคตรน้อยมีปะเนี่ย ไม่มีว่ะ สงสัยต้องฆ่าสีแดงก่อนนะครับถึงสีเขียวจะมาเกิดได้ สีแดงสีแดงนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แต่สีแดงนี่มันกากสุดเอามันหายเลยว่ะ อ๋อนี่มันหายจมดินแบบนี้นี่เองว่าแล้วทำไมเราหาไม่เจอ อ่ะงั้นบินยาวไปเลยครับ ยาวไปยาวไปยาวไป เขตที่เราเจอในส่วนของลิงน่าจะเป็นแถวๆนี้ มันต้องพ้นป่าเรดวูดไปก่อนไม่ใช่เหรอวะ เออนี่น่าจะเป็นภูเขานี้อ่า ขึ้นเขานี่เลยครับ นี่แหละเขตนี้แหละชัวร์แล้วก็มาทางฝั่งนี้ มันจะต้องผ่านแม่น้ำไปก่อนตรงนี้มีแมมมอสไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ต้องข้ามมาด้านนี้เออตรงนี้แหละ นี่ลิงเกิดเยอะเดี๋ยวหากันเลยครับ มานากาเมียอยู่ด้านนู้นลิงอยู่นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ธาตุไฟ ธาตุไฟต้องการหนึ่งครับผมนี่แหละโฉบก่อน ล่วงเปล่าล่วงล่วง <laughs> กูชอบเวลามันไหลจริงๆเลยเสร็จแล้วหนึ่งตัวสบาย มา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 เออเออเคลียร์เคลียร์ ทีนี้ลำดับต่อไปมานากาเมียนะครับ มานากาเมียนี่ง่ายเฮ้ยตัวนี้เราไม่มีธาตุไฟทีนี่หว่า เดี๋ยวตอนนี้จะรีบเร่งในการจับนะครับ ถ้าเจอตัวที่เรายังไม่มีคือจับหมดเพราะลูกดอกเราเหลือเฟืออยู่แล้ว อ่ะคิวต่อไปคือมานากาเมียด้านนู้นนะครับ รอรอรอจังหวะนิ่งๆก่อนเอาโอเคนิ่งแล้วครับ โดนป่ะครับ ไม่โดนว่ะเมื่อกี้น่าจะย้อยไม่ได้เผื่อย้อยด้วยมันอยู่สูงเข้าใกล้หน่อยดีกว่า ประมาณนี้น่าจะโอเคอ่ะยิง โอ้โหเดินไวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยชุดเกราะเรามันกันหรือเปล่ามันไม่เข้ามาตีผมเลยอ่าเรียบร้อยแล้วครับร่วงแล้ว ตัวนี้น่าจะได้ก่อน ใส่เนื้อกันเลยดีกว่า เอาละเนื้อเรา mutton มีปะ mutton ไม่มีมีแต่ mushroom นะครับเอาเป็นเนื้อธรรมดาแล้วกันเติม อ่าประมาณนี้ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วสบายเรียบร้อยครับหนึ่งตัว มานากาเมียไฟครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านตอนนี้เราต้องส่งมันกลับบ้านไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนแดกซะอีกอ่ะไปเจอกันที่บ้านเว้ยทีนี้เราก็วิ่งไปครับด้านนู้นอ่า high speed มีกอดเทคแล้วง่ายสบาย เสียงใครคำรามนักหนาวะเนี่ย เสียงเหมือนจะมาจากด้านนี้ หูยเสียงแบบคำรามเยอะมากอ๋อข้างบนนู้นป่ะ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอตัวแล้วตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ร้อยสี่สิบข้างล่างอะ ข้างล่างเก้าห้าข้างล่างไม่เอาต้องเอาร้อยสี่สิบมันถึงจะโหดมาแล้วนี่โจมตีล่วงว่าเอาไม่โดนครับอืมอีกทีนึง ไม่โดนไม่โดนหลบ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 หิน จัดไป หล่นครับ <laughs> แล้วหล่นตรงนี้ใส่อาหารได้ป่าวะเนี่ย กูจะใส่อาหารไม่ได้โดนติดไฟมาเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรสบายมากนี่นกมันลงแล้ว ลงแล้วเอาเลยดิเร็ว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 ธนูมาครับยิงเผื่อ อาโดนเรียบร้อยหล่นแน่มึง อ่าอีกหนึ่งตัวครับผม เนื้อรองมัตต้อนไอตัวนี้มีบ้างเปล่าวะเนี่ย นี่ไงเพียบอ่ะขอเหอะ มาเลยใช้ในการจับสัตว์ดีที่สุดแล้วนะในบรรดาเนื้อที่หาง่าย เติมเติมเติม เรียบร้อยครับ นกฮูกไฟ ไปกลับบ้าน ต้องเอาให้ครบคอลเลกชันไปเจอกันที่บ้าน ไม่ตามนะโอเคผ่านปุ๊บส่งใบครับเรียบร้อย เดี๋ยวตัวนี้ฆ่าเลย แต่ลิงนี่ข้อดีคือเลือดเยอะมาก เดี๋ยวสำหรับลิงชุดใหม่เนี่ย เราจะไม่เติมเลือดมันเยอะเราจะเน้น damage นะครับจะได้ดูว่ามันโหดขนาดไหนนั่นไงลิงพิษอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ต้องระวังนะต้องจู่โจมจังหวะที่มันเรียกลูกสมุนเท่านั้นครับ งั้นโดนตีสลบแน่นอนเอาละจังหวะนี้ชาร์จชาร์จ เรียบร้อยโอ้เลเวลแค่หกสิบเองนี่หว่า มีเลเวลเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองบินหาดูก่อน ถ้าไม่มีก็เอาตัวนั้นแหละแต่ว่าเผื่อสำรองไว้ก่อน อันนี้งูวิกงูวิกเรามีแล้วนะครับ มีเปล่าตรงนี้มีไหม ตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับเกลี้ยง เอาละน่าจะมีแค่นี้อ่ะตัวละธาตุไฟ ธาตุไฟไม่เอาแล้วนะครับอ่าตัวนั้นแหละไม่ต้องหาอยู่ โอเคทีนี้เราก็ไปใส่ brain แต่จริงเราเอาเลเวลเยอะๆก็ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้มันหลับไปก่อนดีกว่า เพราะว่าตัว brain เนี่ยค่อนข้างใช้ของเยอะถ้าเราจับเลเวลน้อยเนี่ยมันจะเป็นการแบบค่อนข้างเปลืองของ อ่าผมลงไปใส่อาหารก่อนไม่รู้จะหล่นหรือเปล่า มาเลยใส่ brain หนึ่งอันนะครับจัดไปเรียบร้อยครับโอ้โห เวลาใส่ของแม่งมีลื่นมีไหล เอาละที่ขี่เมื่อกี้เอามายังวะเนี่ยน่าจะเอามาแล้วใช่ป่ะอันนี้ป่ะ กอริลล่าไฟเด้อเล่นเลย ส่วนตัวนี้ตัวนี้ให้บินตามมาก่อนยังไม่ได้กลับบ้านนะครับยังไม่เสร็จภารกิจอ่ะกระโดดลงมาก่อน นั่นนะมีตัวสีฟ้ามาเกิดอีกแล้วนะครับตอนนี้ damage เดิมๆสี่ร้อยเก้าสิบสาม เลือดแปดล้านกว่านะครับ อ่าเติมไปขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเท่าเดิมเหรอ เหมือนเลือดมันโดน nerf เว้ย เมื่อกี้เพิ่มไปมันก็ไม่ค่อยขึ้น ถ้าคลิกขวาปาหินครับเฮ้ยหลบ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 ระวังระวังระวัง จัดไปเอาไปโดนไปโดนทุบก่อนทุบก่อน มาสมุนมาสมุน ต่างคนต่างต้องเรียกสมุนมาบวกกันบวกกันให้ยับหน้ามันแหละเอาล่วงแล้วตายเลย <laughs> เราหลบตั้งแต่ไอด้ามินเนี่ยนมาช่วยบวกเว้ยดีว่ะ เออไอด้ามินเนี่ยนนี่โคตรโกงเว้ย คือไม่ว่ามึงจะโหดแค่ไหนแต่ถ้ามึงหลับมึงก็เปล่าประโยชน์อะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองท่าหินหน่อยท่าหินแรงป่ะ หินปลาไปครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนลดค่าหิวหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจคือมันมั่วมากเดี๋ยวไอด้ามินเนี่ยนไปนู่นก่อน มันส่งซ้อนกันอยู่ ไม่แรงนี่หว่าแล้วทุบอ่ะ อุ้ยทุบธรรมดาก็หลักสองแสนแล้วนะทีนี้ลองอัดให้สุดนะไปสามหมื่นเจ็ดนะ damage ปั๊มอู้ตาย โอ้โหหลายล้านเว้ย ส่งไอ้ด้ามินเนี่ยนกลับไปก่อน เฮ้ยแต่ถ้ากลับไปตอนนี้ถ้าเราเจอตัวสีเขียวก็ไม่ได้อีก ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอยู่มั้งอ่ะผมไปวิ่งเล่นก่อน นะครับตอนนี้เราจะอาละวาดก่อนละกันไปเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลยทุบเข้าไปล่วง ข้างหน้าเดินยาวครับตรงนี้ขอหิน จัดให้สักก้อนปั๊บอืมได้ตัวเดียวเองเหรออุ้ยอยู่กันตั้งเยอะทำไมโดนตัวเดียววะ ขออีกสักทีปุ้มเรียบร้อยนกล่วงอ่ะทุบไปต่อ ของเต็มแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องฝากบางอย่าง เพราะซูมใส่ไม่ได้เสียดายฝากอะไรดีวะเนี่ยโอ้โหของเพียบ อ่ะข้างบนนี่แหละใส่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 ไปก่อนมั่วๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยแยกของสำคัญโอ้บางอย่างเป็น skin ที่เราตายบ่อยเนี่ย ในพวกเนี้ยไม่ได้ใช้แน่นอน ต้องทิ้งอย่างระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวของดีหายอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปแยกทีนึง ตรงนี้ก็นี่ธนูสีแดงเกือบไปแล้วไหมมึง ถ้าไม่มีอันนี้นี่คือแย่แน่แต่นี่ก็ถือว่าใช้แทนได้นะสีเหลืองนี่ สีเหลืองนี่อาจจะไม่ใช้จับตัวแบบชิวๆป่ะ เออตัวที่ไม่ใช่บอสไม่แน่อ่าตรงนี้เคลียร์ก่อน ต้องหาสีเขียวลิงอีกตัวหนึ่ง จะหาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้านหน้าครับวิ่งอาละวาดใหญ่เลยไอตัวนั้นปั๊มปิว ผมไม่ตายด้วยครับ สมุนบวกดิ หลักหมื่นครับผมไปลุย ไปแล้วครับลูกน้องผมลูกน้องผมหวดล่วงไปเลยครับ อือหือไม่ธรรมดาว่ะระดับวิกมีตายนะปั๊มกระเด็น เดินต่อเดินต่อ ลูกน้องนี่เรียกได้เรื่อยๆครับไม่มีปัญหา เอาละเมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าช้างเขียวนี่แม่งเป็นลิง ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่วิ่งไปครับวิ่งไปเฮ้ยตัวธรรมดาเหยียบตายเลยนี่หว่าเอาเอาวิกจะเอาวิกจะบวก สบายอ๋อการเดียนเหรอว่าแล้วทำไมค่าสลบไม่ขึ้น เดี๋ยวไปดูด้านนู้นต่อ ตรงนี้อยู่ไทยแลนด์นัทครับน่าจะเป็น official เอามา ปาเลยปั๊บเข้าตูดโอ้โหโดนสอง โดนสองถือว่าผ่านแล้วนี่แน่ทุบต่อ จับตัวอะไรต่อดีวะเนี่ยอันนี้แกะไฟเหรอสีแดงนี้ แลมเบิร์ตนะครับจับได้หรือเปล่าไม่รู้ ทุบไปก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นกวางสีม่วง กวางสีม่วงนี่น่าจะเป็นตัววิกว่ะ เหมือนไม่เคยจับ อยู่ไหนเนี่ย เอา แวบเดียวหายแล้ว ไม่รู้หายไปไหนแล้วทุกคน ช่างมาแล้วกันเดี๋ยวไปด้านนี้ดีกว่า ข้างล่างมีไหมลิงเขียวนั่นไงเจออีกตัวแล้ว ตัวนั้นห้าสิบตัวที่เราทำสลบมันหกสิบนี่ทุบตัวนี้ก่อน เรียบร้อยครับน่าจะทีเดียวตายว่ะ แต่เมื่อกี้ตอนแรกที่ทุบๆไปเนี่ยคือไม่โดนเว้ย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูบนนี้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเอาตัวเลเวลหกสิบไหม ตรงนี้ขึ้นได้ป่ะ ต้องมาทางฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะลัดไปโผล่แดนหนาว แดนหนาวมีป่ะลิงบอส มันไกลเกินไปว่ะ โอเคสงสัยลิงพิษเนี่ยน่าจะต้องเอาตัวนั้นแล้วนะครับทุกคนเอามาเดี๋ยวจอดลิงไว้นี่ก่อนเพราะตอนนี้ผมหิวน้ำมากนะครับอ่าส่งลิงกลับไปก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่งงอ่ะไปไป เจอกันที่บ้านเดี๋ยวมาขี่นกต่อ วิ่ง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 นกต้องเอาไว้ต้องใช้เอ้ยเลย <laughs> วิ่งเลยเฉยเลยกู ขึ้นมาเมื่อกี้สลบตรงไหนลิงพิษอนุชป่ะของเรานี่ไง นะครับค่าสลบลงมาครึ่งแล้วคือค่าสลบมันลงไวนะครับต้องรีบใส่อาหารอันนี้เคลียร์ก่อนไอ้พวกตัวอันตรายนี่ปล่อยไว้ไม่ได้ ด้านหน้ามีอันธพาลไหมฆ่าก่อนฆ่าก่อน ตัวนี้ก็อย่าไว้ใจนะไอ้ตัวกินเบียร์เนี่ย วันไหนอยากเบียร์นะมึงมันทุบมึงเละเลยนะต้องรีบเลยนะครับจัดการมันก่อนอ่าเรียบร้อยครับ กอริลล่าพิษโอเคใส่ที่ขี่เลยแล้วกันสำหรับกอริลล่าจัดไป อุ้ยเลือดเจ็ดล้านอ่าไม่ต้องเพิ่มเลือดเฮ้ยแต่ถ้าอยากจับสัตว์นี่ เราต้องเพิ่มเลือดเยอะแล้วก็ทำให้ damage มันน้อยที่สุด อ่ะผมว่าประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านกันเลยแล้วกันลงมา warp ข้างล่างนะครับไม่งั้นวงจะไปอยู่ข้างบน เอาละมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลองกับตัวไหนก่อนดีอันนี้มานากาเมียเดี๋ยวแป๊บ มากันเยอะนิดนึงอาจจะแน่นๆหน่อย มีใครตกหลุมตกบ่อบ้างไหมเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนมาไม่ครบเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ลิงพิษอยู่ไหนอะ มีตัวตกหลุมตกบ่อแน่นอนเลยเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่าลิงพิษไม่ได้มาด้วยครับ ลิงตัวนี้นะครับที่เป็นตัวไฟใน damage อยู่ที่ สิบห้าล้านก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคลิกขวาปาหิน test ได้ป่าวะ เมื่อกี้มันใกล้เกินไปเดี๋ยวลองใหม่ จัดไปถ้าหิน test ไม่ได้แต่เลเวลยังไม่ตันนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะได้อีกอุ้ยได้มาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสองขั้นนี่ว่าเดี๋ยวลองตัวนี้ตัว medium เติมไปได้อีกไหมอ๋อไม่ได้นั่นไงตัวพิษมาแล้ว ตัวพิษมีหลุดไปนิดนึงนะครับ <laughs> แล้ววิ่งโง่ด้วยเร็ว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 มาได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปขี่มาดีกว่า พาไปลอง damage ก่อนเดิมๆอันนี้เดิมๆเลยยังไม่ได้ up เป็นไงบ้าง ปั๊มแปดหมื่นแปดโอ้โหก็แรงอยู่นะ คือตีตัวธรรมดานี่ตายหมดแน่นอนแต่ว่าถ้าวิ่งอยู่ที่สี่ร้อยนะครับ ถ้าคลิกขวาปาหินยังไงบ้างก็คือปาหินธรรมดาไม่มีอะไรมากอันนี้อย่ามาหาเรื่องนะเว้ย เดี๋ยวต้องไปหาตัวที่ดุๆหน่อยเฮ้ยด้านนี้ด้านนี้ต้องการความช่วยเหลือป่ะต้องการไหมช่วยก่อน โอเคเฮ้ยตัวนู้นระวังเดี๋ยวไปเข้าบ้านอีก ปาหินไปก่อนไปโดนสองอย่างแม่นแม่ แม่นยำจริงๆ เอาล่ะเรียบร้อย จอดไว้ก่อนตัวนี้ต้องอัพอะไรมาก ผมว่าจับสัตว์ก็น่าจะยังจับไม่ได้งั้นผมเติมเลือดมันดีกว่าเอาเลือดเยอะๆเออตัวนี้เป็นสายเลือดอุ้ยเลือดขึ้นน้อยมาก เลือดโดน nerf นี่เพิ่งสิบเอ็ดล้านเองใช่ไหมเนี่ยสิบเอ็ดล้านเองด้วยโอ้โหเปลือง point ที่อัพมาก ลำดับต่อไปคือที่ขี่ของมานากาเมียไฟนะครับมันจะพ่นไฟหรือเปล่าวะเอออยากจะรู้พิมพ์หาก่อน มานากาเมียน่าจะเป็นอันนี้ อ๋อมานากาเมียมีสองธาตุคือ ธาตุไฟแล้วก็ ธาตุน้ำแข็ง ไม่มีธาตุพิษเว้ย เออน่าแปลกทำไมมานากาเมียไม่มีธาตุพิษวะเนี่ย แล้วก็ไอตัวนกฮูกเมื่อกี้เราจับธาตุไฟมา เราต้องเอาที่ขี่ธาตุไฟมาด้วย อ๋อตัวนกฮูกนี่มีวิกแล้วก็มีน้ำแข็ง กับไฟไม่มีพิษเหมือนกัน แสดงว่าตัวพิษจะมีแค่ตัวบอสเลยเดหรือเปล่า น่าจะแล้วแต่สายพันธุ์เลยแหละ โอเคที่ขี่มา เดี๋ยวแล้วก็ใส่นะครับให้กับมานากาเมียก่อนแล้วกันตอนนี้ มานากาเมียอันยาวนี้โอเคขี่ได้เลยป่ะขี่ได้เลยเว้ยแสดงว่าน้ำหนักมาดีตัวนี้น่าจะล่อนได้ตลอดโอ้โหแดดกลางอากาศแบบโคตรผิว โอ้โหมันแดดได้สบายเลยเนี่ยชิลมาก พ่นไฟได้ป่ะพ่นไฟไม่ได้ว่ะเป็นการพ่นน้ำแข็ง กด C มีไหมกด C กด C ได้ที่พื้นนะครับกด X ไม่มี ถ้าไม้ตายน่าจะเหมือน Official เอาควันไม่ออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ควันไม่ออกแรงเพราะควัน แข็งเลยเป็นธาตุไฟแต่กูยังพ่นน้ำแข็งได้อยู่อ่ะ โอเค พลังจะเหมือนกับ Official นอกจากกรงเล็บนะครับจะมีพลังไฟเพิ่มเข้ามา เติมเลือดไปก่อนแล้วก็ stamina กับอะไรดีว่าน้ำหนัก แล้วก็ speed ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ต้องอัด damage มันให้เวอร์มากเอาด้านหน้าเดี๋ยวลองแช่แข็งหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ขี้รัวจังวะโธ่พ่นดูพ่นดูเอาพ่นกลางอากาศไม่ออกแล้วว่ะทุกคน อาต้องมาพ่นที่พื้น ยังไงวะเนี่ย มันเออหรือยังไงไม่รู้ว่ะแล้วก็ท่าพุ่งข้างบนยังอยู่ไหมกดอะไรพุ่งแล้ววะ เฮ้ยจำท่าพุ่งข้างบนไม่ได้ว่ะ กด C เหรอ ไม่รู้เหมือนกันจริงๆมันน่าจะมีท่าพุ่งอ๋อคลิกซ้ายป่ะอุ้ยดีเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ลืมท่าอ้าวเดี๋ยวลองดู ดิ่งหน่อยปั๊มหูแรง ผมว่าท่านี้ damage น่าจะเยอะเดี๋ยวลอง dummy dummy หา dummy แป๊บตรงนี้ป่ะผมไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้เอาใหม่อ่ะเท่าไหร่ ไม่ขึ้นว่ะแต่ตีธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ กด C กด C ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผมพยายามที่จะแดดเข้าหามันแต่ว่า damage มันไม่โชว์เอาด้านนู้นมาตุ๋ยลูกน้องกูแช่เลยแช่แล้วตบตบ ไม่ถึง สองหมื่น นะครับต้องเติมแล้วเอาแบบทีเดียวตายดูดิ เพราะว่าถ้าแช่แข็งนี่น่าจะทำให้ตายไม่ได้ กระโดดมาแช่ข้างบนออกยางออกแล้วโอ้ยโอ้โห เว้ยถือว่าแรงเลยนะตอนนี้เอาแดดมาแล้วก็ข้างหน้า stamina หมดโอ้ยหมดไวยังวะอุ้ยนี่เป็นหมื่นนะเนี่ย เป็นหมื่นยังหมดไวขนาดนี้เติมดิเอาเติมไม่ได้เติม stamina ไม่ได้ไว้ท่านี้ นั่นแหละว่าแล้วมันขี้บ่อยแล้วมันหิวง่ายด้วย ตัวนี้ไม่ดีเลยว่ะเฟรนช์ฟรายแก้หิวได้บอกว่าเนี้ย เฟรนช์ฟรายช่วยอะไรบ้างวะ เฟรชเมดไฟ อ๋อมันเหมือนกับว่าเป็นอาหารที่มันจะเติมอัตโนมัติเมื่อต้องการค่าหิวนะครับนี่ไงพอใส่เข้าไปจะเติมอัตโนมัติ แต่ว่ามันต้องรอนานนิดนึงอ่ะพ่นศาสตร์พ่นศาสตร์พ่นศาสตร์ตายหมด เรียบร้อยล่วงนะครับเล็กใหญ่ได้หมด อ่าข้างหน้าอุ้ยชอบเสียงโคตรหนักแน่นปั๊บเข้าไปโอ้โหสุดยอดอย่างแรง เสียดาย เอ ซี เอ็ม ใช้ไม่ได้งั้นจัดศึกเรียกมาสัก สองพัน ตัวถุย สองพัน ตัวจะไปเรียกได้ไง วิกได้ป่ะโอ้โหดูเลือดดูเลือดดูเลือดเออ <laughs> เรียบร้อย ใช้กับระดับ phantom ได้เปล่าวะเนี่ยอยากลองไว้เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหา phantom ดูหน่อยโจมตี แดดพุ่งไปด้านนู้นดีกว่านี่ถ้าพุ่งนี่แหละแม่งแดก stamina มากดูดิ โคตรใช้เยอะ แล้วมันทำลายโครงสร้างได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองหาดูในโครงสร้างอยู่ด้านหน้านู้น ลองดูนะครับทำลายได้ปะ ตีดูนะปุ่มแตกไหมไม่แตก พ่นพลังแตกไหมไม่แตกนะครับกด C กด C ก็ไม่ได้โอเคเป็นตัวที่ทำลายโครงสร้างไม่ได้ มีอีกตัวนึงที่ผมอยากจะได้นะครับมันเป็นตัวพาราดอส เป็นมังกรไวเวิร์นซึ่งมันอยู่ด้านบนนี้เดี๋ยวผมต้องมาหามันดูก่อน อยู่ไหนวะเนี่ยวันก่อนเราเจอด้านนู้นใช่ไหมแดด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 ไปแดดไปพุ่งไปพุ่งขึ้นข้างบนได้ป่าวะ ข้างบนพุ่งไม่ได้เว้ย พุ่งลงล่างได้อย่างเดียวแล้วก็เจอ phantom แล้วนะครับตอนนี้ เอาละลองแช่ก่อนแช่แช่แช่เฮ้ยเฮ้ยแช่ไม่ออกเดี๋ยว พอพุ่งมากๆแช่ไม่ออกด้วยเอาแช่อยู่เปล่าเหมือนไม่อยู่นะ ไม่แข็งนะทุกคน ยังไงดีวะเนี่ยลองไหมอีกทีนึงแข็งเปล่าไม่แข็ง ไม่แข็งแล้วก็ไม่เข้าแล้วก็โอ้ไม่ติดเลย ไอ้บ้า ไม่ได้เลยว่ะ อย่างนี้ต้องเพ่นอย่างเดียว นึกว่าจะใช้กับตัวระดับเทพได้ระดับเทพใช้ไม่ได้เว้ย มันกันครับ ตรงนี้อะไรบ้างเนี่ยแฟรงกี้ซอรัสอ้าวนึกถึงแฟรงกี้ซอรัสนี่กูจำได้กูจับไว้ตัวหนึ่งนี่ว่า เดี๋ยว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 กูต้อง mark location ไว้ก่อน ไอตัวนั้นจะเข้ามาบวกด้วย mark ให้หมดเลยนะ track ไว้ก่อน เอาเด้เข้ามาเด้เรียบร้อยเคนโทซอรัสนะครับ แฟรงกี้ยังอยู่เว้ยเอาไปไปไป นี่ถือว่าหลาย part มากเลยเนี่ยแล้วก็สไปโนด้านหน้าสไปโนวิก วันนี้ยังไม่ใช่วันของมันนะครับที่เราจะจับแช่ไว้ก่อนเอาแช่ไว้ แล้วก็ตบนะครับตายทันที ส่วนด้านนี้เคลียร์เคลียร์โอ้ยมันดีเหมือนกันเว้ย <laughs> เป็นการช็อตน้ำแข็งที่มันมาก อันนี้เบอร์เกอร์เราเตรียมไว้พร้อมแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรล่ะโดนดิ ใส่เบอร์เกอร์กันเลยเบอร์เกอร์มีหนึ่งจัดไป ขึ้นเปล่าวะเรียบร้อยครับโอ้โหกว่ามึงจะขึ้น ตัวนี้คงไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ส่งกลับบ้านกันเลยไปเจอกันที่บ้าน เฮ้ยเรากลับไปด้วยเลยได้ป่าวะทันไหมเนี่ยไม่ทันว่ะ ไม่ทันเดี๋ยวกูกลับไปเองก็ได้เอาละทุกคนก็เมื่อกี้ผมได้ลองกระโดดดูรู้สึกว่าจะ nerf นะจะกระโดดได้แค่สามครั้งแล้วก็จะร่วงครับไม่เหมือนว่าก่อนที่มันกระโดดได้ตลอดเว้ย ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ แฟรงกี้ซอรัสมาแล้วซึ่งก็ต้องลอง เอาให้สุด มันต้องใช้ที่ขี่อยู่แล้ว พิมพ์ F R A นี่เจอแล้วนะครับ ผมว่ามันคงจะเป็นตัวธรรมดาไหมเฮ้ยแต่ที่ขี่มัน craft ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะเนี่ย มันอาจจะโหดมันอาจจะเทียบก็ได้ อันนี้อะไรอันนี้สีไว้ทาโอเคมาแล้ว เดี๋ยวลองครับไม่ลองไม่รู้ มาเลยทำอะไรได้บ้าง อ๋อหลอมเหล็กในตัวได้หรือไง อ๋อใส่เหล็กก็คือหลอมได้เลย เหล็กดิบเรามีไหม เหล็กดิบเหล็กดิบเราไม่มีแล้วนี่หว่า อ่าไม่เป็นไรก็คือประมาณว่าถ้าเราไปเอาเหล็กมาเนี่ยมันก็จะทำการแบบเผาเหล็กได้เลยแล้วไม่เลื่อมเหลือแค่นี้เองวะ เลือดน้อยมากเลยยังไง ผมไม่ได้ทำอะไรมันนี่หว่าอ่ะเติมยาให้ก่อน มีท่าอะไรบ้าง คลิกขวาหัวโขก คลิกซ้ายหาง กด C กด X ไม่มีกระโดดได้อ่ะความพิเศษคือกระโดดได้ครับ เดี๋ยวลองหินธรรมดาเลยแล้วกันว่าถ้าหินธรรมดาเป็นไงบ้าง โอ้ยกระโดดไปด้วยตีไปด้วยได้อันนี้คือโอ้โคตรเทพ แล้วเมื่อกี้มันเฮ้ยมันเอาเหล็กหลอมมา <laughs> โอ้โห เฮ้ยทำไมสุดขนาดนี้วะเนี่ย คือพอตีมาปุ๊บมันได้เหล็กที่หลอมแล้วเลยเหรอ โอ้ย คือพอได้เหล็กดิบมาปุ๊บมันจะหลอมทันทีครับ เทพยิ่งกว่าเตาหลอมหมดเทพกว่าไหนๆทุกอย่างทุกปวงที่เป็นการฟาร์มเหล็กโอ้โหสุดยอด อย่างนี้คือมันจะเป็นการฟาร์มเหล็กที่แบบ น่าจะมันที่สุดอะถ้าเราไปปักหมุด teleport เราไว้ที่ภูเขาที่มีเหล็กนะและเอาไอ้ตัวนี้ไปนะมึงอื้อหือ มันพะยะค่ะไม่อยากจะบอก เอาละงั้นวันนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่ต้องจัดพิเศษหน่อยกับการฟาร์มเหล็กนะครับวันนี้เราต้องสุดแล้ว ผมต้องไปปักหมุดก่อน เอาไอ้ด้ามินเนี่ยนไปเว้ย teleport กูพอป่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีไหม teleport ตอนนี้หมดนะครับ craft ก่อนโดยการใช้คริสตัล กับโพลิเมอร์คริสตัลกูหายไปไหนวะเนี่ย โพลิเมอร์ไม่น่ามีปัญหาต้องมีสักตัวที่มีตัวฟ้ามีอ่าพอมีครับเล็กน้อย ขาดแต่คริสตัลนี่แหละอ่ะช่างมัน เดี๋ยวไอ้ตรงที่เราจะไปปักหมุดก็น่าจะมีคริสตัลอยู่แหละทุกคน ไปครับแหล่งฟาร์มเหล็กน่าจะบนบนนี้น่าจะมีไว้ เดี๋ยวลองดูแถวแถวบ้านก่อนขี้เกียจไปไกลนี่ไงแหล่งเหล็ก คีบมาเลยก็ได้นี่ให้ตัวมาส่ง ไวเวิร์นน่าจะคีบมันได้นะครับไม่ต้องใช้ละเครื่อง teleport กูให้ไวเวิร์นคีบมาส่งก็ได้เอาละ โชคดีแหล่งเหล็กอยู่ใกล้บ้านพอดี ไปเลยตัวนี้คีบได้อยู่แล้ว แฟรงกี้ซอลัสนี่อยู่ตรงนี้โอ้เมื่อกี้บินผิดทางอยู่ใกล้ๆนี่เองคีบมาเออมาเลย แจ๋ว บินช้ามากเลย costume ได้ไหมเนี่ย เสียเวลาการบินอ่ะจัดไปใส่ costume ให้ ว้าวผิวเลยครับปล่อยเลยครับตอนนี้ ลงไปยังลงไปแล้วอ่ะ ทำไมคาวะเนี่ย <laughs> คาอยู่ข้างบนหล่นหมดวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยระวังโดนตุยระวังโดนตุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนวะเนี่ยเอ้าตีไม่โดนสักทีหนึ่ง โอ้โห อะไรของมันอ่ะได้อยู่ตายแล้วเหรอ อ่ะทีนี้ก็ไอตัวนี้ผมว่าต้อง เติมอะไรดี stamina ก่อนแล้วก็ damage อ่าเรียบร้อย ขึ้นไม่ได้ด้วย wyvern ผม ต้องเอา costume ออกไม่งั้นเล่นยากมาก ลงจอดไว้นี้ก่อนอ่าไปเสร็จ แฟรงกี้มาแฟรงกี้ แฟรงกี้ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้นะเอาชิบหายแล้วหล่น ซวยเดมึง มึงปีนได้ปะเนี่ย ถ้ามึงปีนไม่ได้นี่งานเข้าอะเนี่ยกระโดดได้กระโดดกระโดดได้อยู่เร็วเร็วเร็ว <laughs> ขึ้นไปได้เปล่า โอ้โห ขึ้นไม่ได้อีก เวรกรรม ทางเดียวก็คือต้องเอาไอ้นี่มาคีบไปปล่อยใหม่เมื่อกี้ปล่อยก็ ผมว่าผมเล็งตรงนู้นแล้วนี่หว่า ทำไมมันมาส่งตรงนี้วะเนี่ย ขึ้นมามึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปเลยพอบินไวเกินแล้วมั่วมากเกมนี้ ตัวมันจะดีดเอาละมาแล้ว ดูดิได้เท่าไหร่อยากจะรู้จริงเดี๋ยวก่อนตีขอแบบ damage ไปก่อนเลยให้มันกระฉูดหน่อยกระโดด กระโดดเร็ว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 พอ up แล้วแม่งตีไม่ได้ ไหวหน่อย มาครับหัวโขกแตกวะ หัวโขกหัวโขกเก้าร้อยกว่าครับหางอะ เอาหางไม่เข้าว่ะหางเหล็กไม่เข้าต้องโขกด้วยหัวโขกด้วยหัวว่ะ เออเออโอ้ยอย่างมันโขกอย่างมัน โอ้ยโคตรเยอะหลอมทันไหมเนี่ย นี่หลอมได้มาห้าร้อยกว่านะครับแต่เมื่อกี้ฟาร์มได้หลายพันอยู่ โอ้โหตรงนี้แดนเหล็ก เบอร์รี่ได้ไหมเบอร์รี่โอ้โห เบอร์รี่ก็ได้เหมือนกันทุกคน น่าจะได้หมดนะครับอันนี้ ตัวนี้สายฟาร์มชัดๆเอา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 จัดจัดจัดเป็นการฟาร์มที่ระห่ำที่สุดแล้ว โอ้โอ้โอ้ มันช่างสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมโอ้ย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 ร้อนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตะปบครับหลับเลยกู โอ้ย guardian ไม่ธรรมดานี่โอ้แช่ได้ยาวเลยเอาเรียบร้อย อุ้ยอันตรายใช้ได้เว้ยตัวเมื่อกี้ ผมไม่ทันระวังว่ะโดนเลยโดนหนักเลยถือว่าโดนเล่นหนักมากโขกไปโขกไปใช้หางเมื่อกี้ไม่ฟาร์ม เดี๋ยวลองอีกก้อนหนึ่งโดยการใช้หางที่ก้อนเหล็ก ข้างหน้านี่อะไรไดโนนิคัสเหรอ อันนี้โผล่หัวไปครับผม ขอเหล็กสักก้อนหนึ่ง raptor อีกแล้ว raptor โคตรเกลียดเลยมาป่ะ มาป่ะมึงมาเด้มาเด้มาเด้ฟาดต้องการจังหวะพอดีโดน เหล็กน่าจะต้องไปลึกๆหน่อยตรงนี้ไม่มีแล้วแล้วก็กำลังจะมืดแล้วด้วยเราต้องไวหน่อยแล้วครับ มีป่ะครับตรงนี้โผล่เกี่ยวขวาง เริ่มมองยากแล้วนี่นี่นี่เจอแล้วครับ ผมจะ test ด้วยหางผมก่อน อีกสักทีหนึ่งจัดไป มีเหล็กมาสิบห้าส่วนก้อนเหล็ก ผมมองไม่ทันแต่น่าจะไม่ได้เอาอีกสักทีหนึ่ง นี่ไงไม่ได้จริงด้วย ต้องคลิกขวาใช้หัวแล้วนั้นนะครับถึงจะฟาร์มเหล็กได้แกมมาช่วยหน่อย โอเควันนี้ประมาณนี้แหละเฮ้ยข้างหน้านี่เหมือนเราเลยไหมเนี่ย น่าจะเป็นแฟรงกี้เหมือนกันแฟรงกี้นี่ กว่าจะได้จับมันก็นานแล้วพอได้มันมาแบบโคตรว้าวเลยในการฟาร์มเหล็กเนี่ยตอนนี้หลอมเหล็กไป สองพันห้าร้อย นะครับระยะเวลาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย คือถือว่าไวมากเลย สุดๆไอ guardian raptor อีกแล้วระวังให้ดีเป็นสายฟ้า โอเคจบภารกิจเราวันนี้นะครับ พอมารวมกันในยามค่ำคืนสีฟ้าๆอีกก็ถือว่าสวยเอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก็แล้วกันใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม